วันนี้เรากำลังจะแพ็คถุงน้ำใจแจกจ่ายให้กับประชาชนที่กำลังประสบภัยโควิด-19 ค่ะ
สิ่งของที่เราจะไปมอบให้ในวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีมูลค่ามากมาย แต่พวกเราร่วมทำมันด้วยจิตใจน้ำใจของพวกเราชาว PHB นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง แล้วเราจะร่วมผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ